ปลาเนื้ออ่อนครับผมปลาเนื้ออ่อนหรือปลาย่อนครับพี่น้อง สดๆเลย ขายเป็นกิโล ขายเป็นกิโลกิโลเจ้าบาทครับแม่ค้านี่ ร้อยหกสิบครับปลาเนื้ออ่อนครับผม ปลาเนื้ออ่อนหรือปลาย่อนปลากดก็มีครับ อาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องครับ เป็นถุงถุงละเจ้าบาทครับแม่ค้าเนี่ย ถุงละสี่สิบบาทเป็นโลเลยครับโอ้ครับอาหาร หมักม่วงครับกินสมครับมะม่วงได้หลายโซนนี่มะม่วงเพิ่นมะม่วงกินสมมะม่วงเป็นกระทันเป็นหล่อเลยครับผม มะม่วงบักขามบานครับเป็นกิโล กิโลละร้อยหกสิบ ไส้กรอกอีสานครับผม ไส้กรอกอีสานเป็นใหม่ครับลูกละสองบาทครับไส้กรอกอีสานครับเกี๊ยวครับผม อาหารการกินครับ
อันนี้แบบชุ่มๆอันนี้สิกรอบๆกรอบๆอันนี้
ไส้กรอกอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหลครับผม มาแต่สะอ่อนครับปลาไหลปลาคอใหญ่ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับผม ขนมครับผมเป็นถุงถุงละเจ้าบาทครับพ่อค้าเนี่ย
อันนี้มีสี่ชิ้นชิ้นสี่สิบบาทครับผมชิ้นละสิบบาทจ้ะครับ
สี่สิบบาท ชิ้นละสิบบาทครับไอ้ผมมาถุงหนึ่งครับผม
ได้ครับ
ครับผมสนามตลาดนัดท่าพนมเด้อพี่น้องเด้ออาหารมาเอาหนึ่งครับ
จัดเบรกลองทานได้นะคะเค้กกล้วยหอมหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ
โอ้ครับ ครับพี่น้องพี่น้องจะเอาไปเฮ็ดงานบุญงานบวชงานสวดไรเบิดครับผมนี่ติดต่อมาได้ตามนี้นะครับผมติดตามของผีมัน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับสี่แยกชาแนลสี่แยกพามาเลาะตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้องตลาดนัดธาตุพนม มีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับผมมื้อนี้ผมมาย่ำเช้าๆที่ตลาดนัด ไทยลาวธาตุพนมครับผมบรรยากาศ อาหารการกิน สองฝั่งโขงครับทานกันหลายหลายครับผม บรรยากาศทานครับ ทานเพิ่นหลายแห้งอีหลีครับผม ทาน เป็นสอบเป็นสอบเลยครับพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดไทยลาว มีทั้งแบบมีทั้งหามครับผมนี่ตองมัดเขาครับพี่น้องยังมีหลายอยู่ครับผมตองมัดเขาโซนทางนี้บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวยามเช้าๆครับ อืม ทานครับผม ปลาย่อนปลาในครับผม ปลาสะออนครับผมปลากดก็มีครับผมปลากดตลาดนัดไทยลาวครับ พี่น้องปลาตัวหนังเข้มโซนทางนี้หนังเข้มมันกุดสิม หนังเข้มครับ
อายุจักโต
หนังเข้มบักพริกแห้งหนังเข้มมาแต่แปดสิบบาทครับ
เข้มเด้อ
นี่ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทย-ลาวครับผมบรรยากาศปลาแหลกหอมปลาแหลกแซ่บครับปลาแหลกนัวครับ ส่วนปลาสมครับ ปลาสม
จ้ามักพริกบ่
ปลาสมตอนครับผมปลาแหลกตอนก็มี อาหารการกินครับพี่น้องเผือกครับผม เผือกกระเทียมครับหอมแรงไม้กวาดครับ โอ้ยไม้กวาดตะเสืออ่อนครับพี่น้องอู้เขาอู้น้ำทั้งทั้งเนี่ยผักขมครับ บรรยากาศตลาดนัดไทย-ลาว ผักขมเพิ่นหนังเข้มที่เพิ่น จีแล้วก็มีครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นมื้อนี้คึกคืนครับพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดไทย-ลาวพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ซีเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับโอ้ยปลา ปลาเพาะครับ ปลาเอามาสดๆเลย กิโลกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบครับพี่น้อง กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบครับพี่น้องตลาดนัดไทย-ลาวพี่น้องตะสอนครับปลาเพาะ ภูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงพักครับผม หมักมะละ เครื่องจักสานศูนย์โอท็อปครับ
จะม่วง
ผ้าเขาผ้าน้ำ
ย่างไหนย่างที่ข้าวทงนึง
อืม ผักหอม ผักหอมขิงครับผมมะนาวถือครับพี่น้องเอ้ยส่วนทั้งนี้มะนาว มะนาวไร้เม็ดบ่
มะนาวไรเม็ด
มะนาวไร้เม็ดกิโลจักบาทครับพ่อเนี่ยช่วงนั้น
กิโลละสี่สิบ
กิโลละสี่สิบบาทครับผมมะนาวครับ
น้ำหลาย
อืมน้ำหลายอีพอแล้วปะ ผู้สนับสนุนหนังเข้มครับผมส่วนทาง
ก็เลาะไปนี่แหละ
หนังเข้มเพิ่นครับผมหนังเข้มขายดีส่วนอากาศหนาวเลยจีหนังเข้มครับ อืม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมหนังเข้ม
จ้าสามพวงห้าสิบจ้า
หนังเข้มช่วงนี้บรรยากาศยามหนาวจีครับผมผิงไฟไปนำจีหนังเข้มไปนำ อาหารการกินหนังเข้มเท่านี้ที่เพิ่นเผาแล้วก็มีครับผม ยี่สิบบาท ผักกะเหล่ามะกอกขิงผักหอมผักสะเลาหลายครับพี่น้องเอ้ยส่วนตอนนี้ หลายหลาย บรรยากาศครับมะกอกหลายช่วงฤดูกาลครับผักกะเหล่าเป็นมัดเป็นมัดมัดละสิบบาท ผักพายครับ มะเขือครับ
ใบตองสิบบาทเออมัน
ผักพายมะกอกหลายครับช่วงนี้ มะกอกหลายหลายมะกอกเป็น บรรยากาศครับอาหารการกินสองฝั่งโขงพี่น้องภูเขาอูน้ำ วันนี้มาพ้นมามันพฤหัสบดีครับผม คือคือ ปูแรงครับ ตัวมันมีทั้งตัวแม่ตัวผู้มันแยกออกมา
เอาของรถจักบาท เอาคงโลก็ได้
แยกแยกตัวผู้ตัวแม่นี่เนาะครับเอ้ยนี่ ตัวผู้ก็ต่างหากตัวเมียก็ต่างหากเพิ่นว่าตัวเมียมันสิมันเพิ่นว่าครับผม บรรยากาศครับ กับปูแรงครับ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง เลือกปูแรงก็ มีปูนาก็มีครับผม เริ่มอัดกันเลยพี่น้องเอ้ยทุนทั้งนี้ สายๆมาคนสิหลายครับผม
ได้ยังเลย ก็ได้บักหอย ให้เลยนะ
สั่งไปกิโลเลยครับผม
ไปสดน้ำมันร้อน
ปลาหนูหวายครับผม หนูหวายตัวตัวละหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องโซนท่านี้ มาแรงครับ อาหารการกินครับหนูหวายเป็นตัวเป็นขายตัวจักบาทครับพี่ ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับหนูหวายตลาดนัดไทยลาวพี่น้อง อาหารหนูหวายมาแดงครับแม่ง พระเฮ็ดกระด้างครับหอยหอม บรรยากาศหอยหอมครับผม ลูกชิ้นครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับผม คือคืนดีครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ ไข่ครับผมไข่ห่างเวียดนามลูกละสิบบาท ไข่ห่างเวียดนามลูกละสิบบาทนี่บ่แม่
ลูกละสิบบาท
ลูกละสิบบาทครับผม
ไข่เป็ดเวียดนาม
ไข่เป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ห่างหั่งอะไรครับผม ลูกละสิบบาทครับพี่น้อง
เป็ดมาแต่ลาวลูกละสิบบาท
อืมมาตะลาวมีนะบัดมีบักเขือผักหอมครับผม ผักหอมเพิ่นเป็นมัดเป็นมัดเลยครับ
เอาอันนี้
ผู้สนับสนุนนะครับผม
มีน้ำจิ้มไหม
ผู้สนับสนุนนะครับพี่น้อง
เอาห้าสิบนะ
อาหารตลาดนัด ไข่ห่างเวียดนามครับ อาหารกินกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องผู้สนับสนุนมันครับผม
ห้าลูกก็ได้จ้ะ
บรรยากาศอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวครับผม ปลาปลาคอเราครับ ปลาคอมันกิโลละ ร้อยห้าสิบเลยพี่น้องนะปลาคอหน้าครับ อืม ปลาคอเท่าครับผมบรรยากาศหมักพริกครับ หมักพริกกุ้งครับผมเป็นกองกองเลย สามสิบบาทครับผม กุ้งกุ้งหลายๆครับเขียดครับผมปลาไหลก็มีครับผม นะครับ อืม อาจจะเป็นอีสานภาคสวดครับโอ้ย ผู้สนับสนุนมันครับผม อืมครับผมพี่น้องบรรยากาศหอยครับผม หอยเพิ่นครับ อืม บรรยากาศครับอาหารการกินครับพี่น้อง ว่าลูกต่อครับ ลูกต่อสอนลูกต่อครับผม ต่อไข่ไข่มดแดง จานละหนึ่งร้อยบาทบ่แม่เนี่ย จานจานละหนึ่งร้อยบาทครับไข่มดแดงมันครับผม งามแฮงดีครับผม ไข่มดแดงเรื่องนี้เริ่มมีหลายเลยครับ ช่วงฤดูกาลมันสิเริ่มมาแล้ว อาหารการกินครับสองฝั่งโขงครับผม อันนี้มะแรงทอดครับ นางนางจักจั่นครับผมตรงนางจักจั่นอาหารการกินตลาดนัดไทยลาวนะเป็นจานจานอาหารสิบบาทจานละร้อยก็มีครับผมแม่ผู้สนับสนุนบักเขือครับบักเขือตำส้มครับพี่น้องบักเขือตำส้มก็มีมีหลายครับผมหนังเค็มครับผมหนังเค็มมันก็สิขายดีครับพี่น้องมื้อนี้หนังเค็มทำไมได้สิไก่จะหมดเลยครับแล้วจะเป็นบักเขือครับบักเขือกะหล่ำครับผมปลาหน้าครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงครับปลาใน
โลหกสิบบาทเด้
ปลาในโลละหกสิบบาทครับ
อ ขายถูกถูก
คั่วสดๆเลยแต่แม่นะวะน่ะคั่วพร้อมแม่แล้ววะตลาดนัดไทยลาวครับผมเอาแบบสดๆเลยครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับมีทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดีครับผมวันนี้อากาศเย็นดีครับผมอากาศหนาวเลยของก็ขายดีขายดีครับพี่น้อง
วันจันทร์วันจันทร์มาโลดคนหลาย
บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมผมมาสายได้จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะผมมาสายได้จักหน่อยก็เลย
ผักสลัดโลเท่าไหร่ สามโลห้าสิบ
คนอยากบางแน่มักกะบกมักมี่หอยจูบครับเห็ดโอ้ยแต่สะออนอาหารเกินคาขิงครับผมกระไข่ปลาครับผมอืมปลาย่อนปลากดครับดิ้นราวลาลาวอยู่ครับผมปลากดครับแต่สะออนปลากดครับพี่น้องผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมเท่าครับผมเท่าจานละยี่สิบบาทครับมะเขือพวงครับผมมะเขือพวงเพิ่นครับมะเขือพวงผักด่างขมหอยครับผักด่างขมสามกองสามกองยี่สิบบาทครับหอยกองละแม่หอยกองละเจ้าบาทครับแม่กองละยี่สิบบาทครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องอาหารการกินได้หลายสะออนครับ
จ้า
ปลาคอครับ
จ้าจ้าปากนี่
หนังเข้มครับหนังเข้มเขียดครับเป็นถุงเลยถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้องสี่สิบบาทบ่แม่โอ้ถุงละสี่สิบบาทนั่นมาทำแม่แล้ววะตลาดนัดไทยลาวครับสดๆเลยครับผมเขียดเอาไปปิ้งกินก็ตำหมักถั่วยังแซ่บแซ่บเลยอาหารการกินนี่สองฝั่งโขงครับอูเขาอูน้ำทั้งไข่ธาตุพนมครับ ผักนางเดิดครับผม
กอกเด้อสิบบาทเด้อตำมะกอกตำหมักทั่ว
อืม บรรยากาศบักกุบักกอกถุงละสิบบาทครับข้าวโพดครับผม
มะกอกจนตำ
บักกอกเตอสะออนมันครับผมโซนทั้งนี้
ตำมะกอกใส่หมักทั่วเด้อตำมะกอกใส่หมักทั่วเด้อ
โอ้กระปูออกเลยครับ กระปูออกเนี่ย <laughs> ใช่ครับ ขายดีครับพี่น้องไอ้ของมื้อนี้ บรรยากาศครับพี่น้อง ตลาดนัดไทย-ลาวครับผม ผมมาสายเลยจังหน่อยครับพี่น้องอาหารการกินครับอูเขาอูน้ำครับผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมนี่ ป้าพุทธสะออนครับผมมื้อนี้บรรยากาศอากาศเย็นอากาศหนาวครับ ของ ของของขาของขายสองฝั่งโขงก็ขายดีขายดีครับพี่น้องผู้สนับสนุนเพิ่น เพิ่นมาซื้อของหน่อยเพิ่นก็ บ่เลินได้พี่น้องตลาดนัดธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครับ ยามเช้าๆบ่นี่ ช่วงแปดโมงครับผมไม้กวาดครับตะกร้าครับพี่น้องเอ้ย ตะกร้ากะหล่ำครับบรรยากาศหมากพริกกะ มะนาวครับผมมีหลายครับผมอาหารการกินครับต้องทำแม่แล้วครับผมนะครับแม่ ข้าวต้มครับข้าวต้มหมูครับบรรยากาศ หลายแห้งครับบักกล้วยครับเป็นบีเป็นบีละสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อมีบีละสี่สิบบีละห้าสิบบักพริก กิโลละเจ็ดสิบบาทครับช่วงนี้ บักพริกมันครับผมบักกล้วยครับ เผือกก็มีหลายครับผมช่วงนี้บรรยากาศครับ ผู้สนับสนุนมันครับผม หมักสมครับ หมักสม บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอาหารการกินครับสองฝั่งโขงครับส่วนไหนจะเป็นผักโซนเกษตรครับพี่น้องเอ้ยโซนตรงนี้ส่วนไหนจะเป็นโซนเกษตรโซนเกษตรหลายกะหล่ำเป็นลูกเป็นหัวเลยครับกะหล่ำถูกครับผมโซนทางนี้บรรยากาศหัวเผือกครับพี่น้องอาหารการกินหลายหลายเด้ กะหล่ำเป็นถุงก็มีข้าวกะจีปาเต้ครับนกกระจีธรรมดาครับ เป็นถุง ถุงละยี่สิบบาทด้วยครับพี่น้องพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินไม้กวาดถุงมาซื้อซอยน้องบันไดเลยครับเลย อาหารการกินครับไม้กวาดสามอันไม้ห้าสิบบาทครับ มันแก้วครับผมมันแก้วผักคะน้า แม่ค้าครับแม่ค้า ประจำมาอุดหนุนน้องคนใดครับเป็นถุงเป็นถุงเลย เพราะฉะนั้นบักพริกเป็นถุงเป็นถุง บักพริกถุงในจักบาทละ ถุงละยี่สิบบาทถูกครับพี่น้องตลาดนัดไทย-ลาวครับผมข้าวโพดเพิ่นก็มีเด้ ข้าวโพดเพิ่นก็มีครับ อาหารการกินครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงอูเขาอูน้ำ ข้าวโพดครับ มะเขือหมากบัวหมากม่วงครับผมมีแต่หมากครับผมส่วนทางนี้หมากกระทันอีกครับ บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ ไข่หนึ่งหนึ่งไข่ครับผม หม้อมักจ้ายหนึ่งครับผมหนึ่งไข่เป็ด บรรยากาศครับอาหารการกินครับผม หนึ่งไข่ครับผม บรรยากาศตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้อง โฆษณาผม ครับพี่น้องสี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวซ้ำนี่ครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกมันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นั่นแหละเจ้าก็นั่งให้